สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับ ได้เป็นไพ่ Three of Wands Five of Cups เป็นไพ่ The Wheel of Fortune Devil นะครับ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย ห้าเหรียญนะครับ โอเคโห ความรักความสัมพันธ์นะครับสำหรับชาวราศีธนูอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของความคิด mindset การตัดสินใจนะครับ หรือว่าความไม่ชัดเจนอาจจะเต็มไปด้วยพลังงานของความเป็น toxic relation นะครับ หรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือความสัมพันธ์ที่อาจจะดูเหมือนกับมีปัญหาให้คุณต้องเจ็บปวดในเรื่องของความรู้สึกบ้าง แต่มันมีข้อดีตรงที่ว่า The Wheel of Fortune มา The Wheel of Fortune เนี่ยสามารถที่จะกลับตาลปัตรกับในเรื่องของความรู้สึก สิ่งไหนที่คุณอาจจะกำลังมีความรู้สึกที่เป็น negative สิ่งไหนที่คุณกำลังตกในเรื่องของความรู้สึกไม่ชัดเจน สิ่งไหนที่คุณกำลังมีความรู้สึกว่ากำลังโหยหาความรู้สึกกับความสัมพันธ์ หรือกำลังจมอยู่กับอดีต จมอยู่กับสิ่งที่มันสูญเสียนะครับ โดยที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นอนาคตบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่ของกงล้อแห่งโชคชะตา กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยหมายถึงมันจะสามารถพลิกร้ายกลายเป็นดีได้ ขอให้คุณพยายามที่จะต้องมุ่งมั่นตั้งใจกับการที่จะเหมือนกับพุ่งไปสู่ความสำเร็จให้ได้ แล้วก็พยายามที่จะต้องปรับและเปลี่ยนแปลงในเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคติ สิ่งใดๆที่เรามีความรู้สึกเชื่อมั่นกับสิ่งเหล่านั้นน่ะ ให้เราพยายามมุ่งไปสู่ความรู้สึกเหล่านั้น มันจะตรงไปถึงณจุดมุ่งหมายปลายทางความรักที่ดีนะครับ Three of Wands เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองเนี่ยพยายามมี passion นะครับในเรื่องของการคิดการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีระเบียบในเรื่องของการคิดการมองการไกลอาจจะทำให้ทุกอย่างดูมีอนาคตที่ดี หรือสามารถตอบรับในสิ่งที่คุณปรารถนาได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะดูยากหน่อย ถ้าคุณพยายามที่จะต้อง ละทิ้งนะครับในบางสิ่งบางอย่างเพื่อเราจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆมันจะกลับหมุนเข้ามานะครับให้กับตัวคุณได้เจออีกครั้งหนึ่งเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับมันอาจจะเป็นไปในทิศทางที่โอเคอยู่ถ้าเรารู้จักปรับมุมมองปรับความคิดอย่าจมอยู่กับความคิดเดิมๆอย่าจมอยู่กับอะไรที่มันสูญเสียนะครับให้เรามองไปถึงอนาคตมองไปการไกลนะครับถ้าเรามีความรู้สึกว่าเรากำลังสูญเสียในบางสิ่งบางอย่างนะให้เราพยายาม ปล่อยวางและเริ่มต้นใหม่นะครับแล้วเราอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาอีกครั้งหนึ่งทีนี้เรามาดูไพ่กันต่อนะครับว่าไพ่จะมีอะไรเพิ่มเติมนะให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูเพิ่มเติมกันบ้างขอไพ่เพิ่มเติมด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้ หนึ่งถ้วยมาแล้ว สามถ้วย เก้าไม้ ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่เดทนะครับอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ห้าเหรียญเหมือนกันเลยนะขอเอาห้าเหรียญตรงนี้มาไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันได้ใบเดียวกันห้าเหรียญเนี่ยปรากฏขึ้นมาถึงสองใบแปลว่าโอกาสของความรู้สึกที่คุณอาจจะไม่รับการเติมเต็มหรือภาวะของความรู้สึกที่มันเป็นแบบ ปัญหาความรู้สึกที่ดูไม่ไม่มีอ่า passion ขาด passion นะครับเพราะว่าอะไรเก้าไม้เห็นไหมครับมันมีความรู้สึกแบบกระอักกระอ่วนใจมันมีความรู้สึกแบบ อยากไปต่อแต่ก็ไม่มีกำลังใจที่จะไปต่อในบางครั้งนะแต่บางครั้งมันก็มีพลังงานบางอย่างฮุดขึ้นมานะครับจากไพ่ใบนี้คือไพ่อัศวินถือไม้อัศวินถือไม้แปลว่าตัวคุณเองยังสามารถที่จะมีการมองการไกลการมีพลังงานมี power มี energy มีพลังงานที่เหลือล้นที่เรายังจะไปถึงนะจุดเป้าหมายปลายทางนะครับความสำเร็จได้ถึงแม้คุณจะรู้สึกเหนื่อยท้อแค่ไหนแต่ถ้าคุณมีความหวังหนึ่งถ้วยมันคือความหวังอ่ะมันคือความรู้สึกเหมือนแบบ น้ำหนึ่งหยดที่มันเป็นแบบหล่อเลี้ยงจิตใจของเราอะยังไงมันก็มีโอกาสที่จะไปถึงนะจุดปลายทางความรักความสัมพันธ์ตรงนั้นได้ถูกไหมถ้าเรามีอนาคตนะเหมือนเราส่องสปอตไลท์ไปแล้วอะเราเห็นอุโมงค์เล็กๆนะครับปลายมันมันเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์อะมันก็เริ่มมีความหวังอะที่เราจะไปต่อของความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นถ้าเรามองโลกในแง่ดีถ้าเรามองมุมกลับปรับมุมมองเรามองอะไรให้มันเป็นแบบ สัจธรรมอ่ะมันแล้วยอมรับความจริงอ่ะมันก็จะค่อยๆแบบมีอนาคตที่ดีอ่ะมันก็จะมีพลังงานนะครับฮึบขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เราจะไปถึงนะจุดเป้าหมายปลายทางความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่าเดิม โอเคแหละตอนนี้นะครับความรักเราอาจจะไม่รับการเติมเต็มเท่าที่ควรจากห้าเหรียญน่ะมันตกระกำลำบากอ่ะกับความรู้สึกอ่ะมันจะไปต่อมันก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ยมันเหนื่อยมันท้อมันทุกข์นะที่จะไปต่อแแต่เราก็ยังยึดติดอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้น เห็นไหม ไพ่มันร้อยเรียงกันหมดเลย ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าเราจะปล่อยวาง ถ้าเราพยายามคิด หรือพยายามทบทวน หรือพยายามที่จะมองอะไรในมุมมองของความรู้สึกที่ต้องใช้เวลากับการที่ต้องอดทนรอคอยอีกสักหน่อยหนึ่งเนี่ยกงล้อแห่งโชคชะตาจะบันดลบันดาลให้กับตัวคุณนะไปถึงนะจุด เป้าหมายนะครับ ความรักความสัมพันธ์ ความ successful นะครับ ความ successful หมายถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จที่ดีงาม ความสำเร็จที่สามารถที่จะไปถึงนะจุดปลายทางได้ หรือบางคนอาจจะมี commitment บางคนอาจจะมีในเรื่องของความสุขของครอบครัว ความสุขของคนที่เรารัก คนที่เขา ต้องการเรา และเราก็ต้องการเขาได้กลับมาวนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หรือกลับมาสานสัมพันธ์กลับมาใส่ใจดูแลกลับมาให้ความชัดเจนที่ดีขึ้น เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นทรงนี้ได้นะ ถ้าตัวคุณเองพยายามปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้มากขึ้นเนาะ และอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่เดท ไพ่เดทเนี่ยแปลว่า delete อะไรที่เรา delete นะครับ ที่เรามีปัญหาที่เราทุกข์ใจ ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้รับการเติมเต็ม เราทุกข์เราสุขอยู่นะครับ แบบนั้นเนี่ยให้เรา delete กับความรู้สึกออกไป ให้เราพยายามชัดเจน หรือพยายามแบบปล่อยวาง เราจะได้เริ่มต้นกับความสำเร็จที่ดีกว่านี้ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ความสัมพันธ์มันมีอะไรที่ดูซับซ้อนเล็กน้อย แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวดีนะครับ ในบางสิ่งบางอย่างนะ จากไพ่สามถ้วยเนาะ สามถ้วยเนี่ยแปลว่าเราอาจจะมีข่าวดีเข้ามาในท่ามกลางของความรู้สึกที่เราอาจจะหมดหวังผิดหวัง หรือไม่ได้รับการยอมรับการเติมเต็ม หรือความรักที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ย มันอาจจะมีข่าวดีเข้ามาจากไพ่สามถ้วยสามถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่เราอาจจะมีการแบบได้รับโอกาสดีๆ การเติมเต็มดีๆ ความรู้สึกดีๆ ที่เขาอาจจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเรา ทำให้เรามีความรู้สึกมีความหวังไง อย่างที่บอกไปว่าเรายังมีพลังงานที่ยัง ปลดปล่อยออกมาที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าเราไม่หมดศรัทธากับความรักก่อน ถ้าเราไม่หมดหวังกับความรู้สึกก่อน ถ้าเราไม่ไปจมปลักอยู่กับความรู้สึกที่มันทั้งผิดทั้งแย่ทั้งไม่ชัดเจนทั้งไม่ดีนะครับ ถ้าเราเคลียร์คัดทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งเหล่านี้ไปได้นะ มันจะทำให้เราอะมีความสุขหรือมีอะไรดีๆที่มันจะเป็นแบบพลังงานดีๆอะนะครับ ที่จะเข้าหากันได้ดีขึ้น ปรับมุมมอง ปรับความคิด ปรับทัศนคติใดๆ ให้มันเกิดความรู้สึกที่สมดุล balance ได้ดีขึ้น อย่างที่บอกว่าสิ่งที่สำคัญคือต้องรักตัวเอง แล้วก็ใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเอง มองมุมบวกให้มากกว่านี้ บางคนอาจจะบอกว่าต้องให้มองโลกสวยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เพราะว่าการรักตัวเอง การใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเองอ่ะ มันเหมือนเป็นการปลอบใจตัวเอง ก็ใช่นะครับการปลอบใจตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถูกไหม ถ้าเรารอดทุกอย่างก็รอด แต่ถ้าเราไม่รอด แล้วอะไรจะได้ล่ะครับ ในเมื่อเราไม่หมดเราหมดกำลังที่จะไปสู้แล้วอะนะ ดังนั้นเราก็ต้องรอดก่อน ถ้าเรารอดทุกอย่างก็รอดนะครับจำไว้นะครับ ถ้าเรารอดทุกอย่างก็รอด ดังนั้นเราต้องเยียวยา เราต้องเติมเต็มตัวเองก่อน เพราะว่าตอนนี้จุดอ่อนของคุณน่ะคือความรู้สึกกับความ เขาเรียกไงเดียวการตกระกำลำบากกับการไม่ได้รับการใส่ใจกับ Five of Cups คือกำลังจมอยู่กับอดีตไงนะครับ สิ่งที่เราควรทำคือตัดจบ แล้วก็พยายามที่จะต้อง move on ไปสู่ความสำเร็จหรือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่านี้ แบบนี้เป็นต้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ